นะครับเพราะมีการประเมินว่าคำพิพากษาในวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2568 นั้นทักษิณจะไม่รอดซึ่งมีความเป็นไปได้สูง นะครับอย่างไรก็ตามก็จับตามองแล้วกันนะรอดไม่รอดอยู่ไม่อยู่ นะครับแต่ที่แน่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าไม่กลับมานะสงครามกลางเมืองเกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของทักษิณ จู่ๆก็บินด้วยเครื่องบินนะครับส่วนตัวของตัวเองที่ไปฝากไว้ที่บริษัท M7 ออกจากประเทศไทยไปสิงคโปร์
สังเกตปากทางมีปตทเรือเปิดอยู่ใต้
แต่มีรถนำใครไม่รู้เนี่ย ถ้าคุณตามรถที่เป็นรถตำรวจออกไปด้วยนะคะ 8228นะคะ
พี่ขยับได้พี่ขยับได้
ใช่รถคุณทักษิณนะ รถคุณทักษิณนะคะ พลิกไม่ทันออกไม่ทัน
สุดภาพแผนที่ทางอากาศใช่ไหมเขาเรียกว่าเส้นทางทางการบินณขณะนี้คุณทักษิณบินไปถึงที่ไหนนะครับเมย์
ใช่ค่ะ มาเลเซียแล้วค่ะเนี่ยค่ะสีแดงๆเนี่ยค่ะจะเห็นว่าได้เข้าเขตโซนของมาเลเซียแล้วนะคะจะมีเขียนว่ามาเลเซียอยู่ตรงกลางนี่เหมือนกันนี่แสดงว่าตอนนี้บินเข้าเขตประเทศมาเลเซียแล้วก่อนจะมุ่งหน้าไปที่สิงคโปร์ต่อไปค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเข้ามาเลยแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ว่าอีกไม่นานก็จะเข้าสิงคโปร์
สิงคโปร์ ค่ะ
ก็ไม่ได้ผิดแต่อย่างใดแล้วเนาะ
นะครับมันมีข่าวลือสะพัดฮะว่าคุณทักษิณเนี่ยไปอยู่ที่ M7 ก็คือลานเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ดอนเมือง แล้วลือกันนะย้ำว่าลือก่อนว่าเอ๊ะจะหนีหรือเปล่าเพราะว่าจะออกไปต่างประเทศ มาไล่เรียงกันครับมาอัปเดตกันหน่อย เริ่มจาก6 โมงเย็นที่ผ่านมาฮะข่าวลือสะพัดออกมาเลยว่าตัวคุณทักษิณชินวัตรเตรียมจะบินออกนอกประเทศด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวโดยทางคุณทักษิณและลูกๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ M7 ใกล้ๆสนามบินดอนเมืองทีมข่าวยกโทรศัพท์ ถามคุณวิญญัติชาติมนตรีทนายความของคุณทักษิณชินวัตร ปรากฏคุณวิญญัติอึกอักไม่ได้ตอบอะไร ก่อนจะบอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์และตัดสายไปเลยฮะ ขณะที่ทีมข่าวก็พยายามโทรเช็คแหล่งข่าว ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยาน ก็ได้รับการยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ที่อยู่ที่ M7 แต่ตอนแรกเนี่ยให้ข้อมูลว่าจะไปสิงคโปร์ พอไปสิงคโปร์ก็ไปเมืองนอกก็ยุ่งสิฮะ และให้รายละเอียดมาดังนี้ บอกว่าตอนแรกเนี่ยมีแค่ชื่อลูก3คน ถ้าตามนี้ก็คือโอ๊กเอมอิง นะฮะแต่ปรากฏคุณทักษิณมาด้วยไม่ได้แจ้งไว้ก่อน และอ้างว่านัดเพื่อนเอาไว้ที่สิงคโปร์ แต่พอเช็คข่าวอีกที แหล่งข่าวบอกว่าไม่ใช่ จริงๆเขาจะไปหัวหินกัน คุณทักษิณบอกว่า จะไปหัวหิน ทางตม.ก็เลยงั้นถ้าไปหัวหินขออนุญาตเก็บพาสปอร์ตไว้ก่อน เพราะถ้าบินในประเทศไม่ต้องใช้
อืม
นะปรากฏ ล่าสุดมีรายงานจากคนใกล้ชิดคุณทักษิณยืนยันนะครับ ว่าคุณทักษิณไม่ได้จะไปเมืองนอก ในวันนี้ วันนี้จะไปหัวหิน แต่ที่จะไปเมืองนอกเนี่ย มันคือ 6 และ 7 เสาร์อาทิตย์นี้ฮะ จะไปดูไบ
อ้าว
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ตกลงไปไหนกันแน่มันจะไปดูไบเนี่ย
วันนี้ไปหัวหิน
อ่า
ยังไม่ไปเมืองนอกวันนี้ แต่เสาร์อาทิตย์นี้จะ ไปดูไบ และที่สำคัญขออนุญาตศาลแล้ว
อืม
และได้รับ การอนุญาตเรียบร้อย ผมทวนตรงนี้นิดหนึ่งก่อนหน้านี้คุณทักษิณไม่ได้รับอนุญาตไปต่างประเทศเพราะว่าติดคดีมาตรา 112 นะครับ จะไปแต่ละทีต้องขออนุญาตแต่ตอนนี้คดี จบในศาลชั้นต้นแล้วอยู่ในขั้นตอนรอ ว่าทางอัยการจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่ ซึ่งตรงนี้เชื่อว่าทางทนายความคุณทักษิณก็เลย ขอศาลอย่างน้อยก็ทริปนี้ก็ขออนุญาตซึ่งศาลอนุญาตแล้ว นะครับและยืนยันว่า เสาร์อาทิตย์ ไปดูไบ แต่อังคารจะกลับมาขึ้นศาลคดีชั้น 14 อันนี้รายงานจากคนใกล้ชิดคุณทักษิณ รายงานมาแบบนี้ ขณะที่ทีมข่าวนะครับมีข้อมูลยืนยัน 18:45 นาทีที่ผ่านมา ก็คือ 20 นาทีที่แล้ว นะครับ รายงานนะย้ำว่ารายงาน ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณทักษิณเหมือนมีแผนจะเดินทางไปที่สิงคโปร์จริงๆเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และการท่าอากาศยาน ก็เลยตรวจสอบเอกสารคุณทักษิณอย่างเข้มงวด เพราะมันเคยมีประเด็น เกี่ยวข้องกับคดีความมาตรา 112 และศาลก็เคยสั่งห้าม ไม่ให้ออกนอกประเทศ เขาก็เลยต้องตรวจเช็คว่าศาลได้ยกเลิกคำสั่งนี้แล้วหรือยังหรือถ้ายังได้มีการขอเป็นกรณีพิเศษสำหรับทริปนี้แล้วหรือเปล่า
อืม
นะครับ และพาสปอร์ตที่เคยถูกอายัด ตกลงได้รับการปลดล็อกแล้วหรือยัง นะครับ
เอ้ยบินออกไปแล้ว แหล่งข่าวระดับสูงลิ่วยืนยันบินออกไปแล้ว ดึงกันอยู่2 ชั่วโมงเพื่อเช็ค ไม่มีใคร confirm นายกคนใหม่ก็ยังไม่มีรัฐมนตรีคนใหม่ก็ยังไม่มีรัฐมนตรีคนเก่าก็ยังยึกยักแต่ขณะเดียวกัน ปรากฏ อำนาจของตม.ไม่สามารถที่จะสกัดกั้นไม่ให้บินได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีคดีอะไรที่ห้ามออกนอกประเทศเพราะว่าคดี112ที่ห้ามออกนอกประเทศนั้น ปลดล็อกไปแล้ว ปลดล็อกไปแล้ว แต่ขณะเดียวกันคดีที่จะต้องขึ้นศาลในวันที่ 9 นี้ ปรากฏว่ามันไม่มีการห้ามออกนอกประเทศ ไม่ต้องขออนุญาตใครจะออกก็คือออกแต่ขณะเดียวกัน การปล่อยให้บินออกไปนั้นโดยเขาอ้างว่าจะกลับมาวันพรุ่งนี้ไอ้ที่บินไปสิงคโปร์คือไปอะไร ไม่ได้บอกว่าไปกินลอดช่อง แล้วบินไปทำอะไรอ่ะบินไปตรวจเช็คร่างกายทำไมล่ะ เนื่องจากตรวจเช็คที่โรงพยาบาลในประเทศไทย ไม่ได้ทำไมล่ะ
แหล่งข่าวระบุว่ามีการทำ paper แจ้งมาก่อนแล้วว่าคุณทักษิณจะบินออกนอกประเทศ
มันชี้ให้เห็นอย่างหนึ่งว่าการประกบคุณทักษิณเนี่ย
ว่า
เป็นเรื่องจริงขึ้นมาแล้วคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับพอยกในคดี112รายซึ่งพันธนาการแน่นอนที่สุดก็ข่าวสารเนี่ยใครก็ย่อมที่จะอ่านว่าวันที่9เนี่ยคุณทักษิณจะไม่อยู่คือแม้ว่าคุณทักษิณยังไม่ถูกล็อกแต่ว่าก็คาดการประมาณได้
ซึ่งท่านมีสิทธิ์ที่จะออกนะถูกต้องไหมฮะ
มีสิทธิ์แต่
ถ้ามีพาสปอร์ต
ว่าเขามีเหตุผลเรื่องอะไรแต่ว่ามันไม่ง่ายเหมือนเดิมไงนี่คือทางอากาศนะครับทางบกทางเรือก็ต้องคอยติดตามศึกษากันไปอย่างไรก็ตามนั้นวันนี้คุณทักษิณต้องย่อมรู้แล้วก็คือถ้าไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็ปรากฏอาการรู้แล้วตัวเองอยู่ในสถานการณ์ไหนเพราะวันเวลาแบบนี้เนี่ยครับจะโหวตเลือกนายกวันพรุ่งนี้เนี่ยแม้ว่าจะการวางกำหนดการว่าพรุ่งนี้กลับเครื่องอาจจะกลับพรุ่งนี้หรือไม่กลับก็ได้คือปัญหาเนี่ยนะครับต้องคิดว่าเขาวางพร้อมนะเอาทีมกฎหมายไปเนี่ย
อืม เอาทีมกฎหมายไปด้วย
เอาไว้
มันในประเทศอะไม่
มันไม่จำเป็นอะไม่จำเป็นจะต้องเอาทีมกฎหมายปรากฏการณ์นี้มันแปลงอยู่แล้ว
อืม คงจะพาวินหยัดไปพักร้อนอ่ะ <laughs> แล้วทีมกฎหมายไปด้วยตม.ก็ตกใจอ่ะ
ตอนแรกก็มีรายงานนะครับว่าทักษิณจะไปประจวบคีรีขันธ์ไปไปมามาบอกว่าจะไป สิงคโปร์นะครับบางรายงานข่าวก็บอกว่าจะไปรักษาตัวประมาณ1วันบางรายงานข่าวก็บอก2วัน นะครับต่อมาก็บอกว่าไปธุรกิจส่วนตัว นะครับไปตกลงธุรกิจ พอทักษิณ ออกจากประเทศไทยไปสื่อมวลชนทั่วประเทศประชาชนทั้งประเทศจับตามองฮะว่าทักษิณกำลังทำอะไรนะครับซึ่งการเดินทางไปครั้งนี้นะครับก่อนหน้าในการลงมติ โหวตนายกรัฐมนตรีเพียง1วัน นะครับซึ่งการเดินทางไปสิงคโปร์ครั้งนี้ นะครับถูกจับตามองเป็นจำนวนมากฮะทักษิณถูกกักตัวแล้วก็ประเด็นที่ถูกตรวจสอบก็คือเรื่องของพาสปอร์ต นะครับพาสปอร์ตดังกล่าวเนี่ย เป็นพาสปอร์ตที่เชื่อว่าจะเป็นพาสปอร์ตที่ใช้ในการเดินทางนะครับแต่ประเด็นคือศาลได้ให้กับทักษิณไปแล้วจริงหรือไม่ซึ่งตอนนี้ก็คงได้คำตอบว่าจริงแล้วก็มีการตรวจสอบพาสปอร์ตอีกครั้งหนึ่ง ประเด็นที่น่าสนใจคือทักษิณออกไปทำไมและทักษิณจะกลับมาหรือไม่และอะไรจะเกิดขึ้น ก็หลายคนก็เชื่อว่านะครับทักษิณไปแล้วไปลับเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาทักษิณไปครอบครัวไปสิ่งที่ตามมาคือสงครามกลางเมือง นะครับไม่ใช่ครั้งแรกนะ ปี52ปี53นะครับปี62ปี63นะครับปี57ก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ นะครับไปไม่ไปคนเดียว ขนทั้งครอบครัวไปแต่ขนทั้งครอบครัวเมื่อไหร่นะครับสิ่งที่ตามมาคือสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นทุกครั้ง ไปบัญชาการเหตุการณ์อย่างต่างประเทศ มีโอกาสเป็นไปได้สูงไหมที่จะเกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นอีกหลังจากที่อนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี มีความเป็นไปได้สูงมาก นะครับ ก็อย่างที่นักวิชาการบางท่านก็บอกไว้นะครับว่าเฉพาะสสขนมานะ เขตละ1คนนะก็จะมีคนเข้ามาเขตละหนึ่งคนเนี่ยหนึ่งคนก็ขน คนมา1,000 คนก็จะมีคนมาชุมนุมประท้วงประมาณ 200,000 คน นะครับ การชุมนุมประท้วงรอบนี้เนี่ยมีโอกาสจะเกิดความรุนแรงไหม มีโอกาส นะครับ แล้วทักษิณมีโอกาสจะกลับไหมมีโอกาสฮะ แต่มีโอกาสน้อย กลับมาก็วุ่นวาย ไม่กลับมาก็วุ่นวาย นะครับเพราะมีการประเมินว่าคำพิพากษาในวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2568 นั้นทักษิณจะไม่รอดซึ่งมีความเป็นไปได้สูง นะครับอย่างไรก็ตามก็จับตามองแล้วกันนะรอดไม่รอดอยู่ไม่อยู่ นะครับแต่ที่แน่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าไม่กลับมานะสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นแน่นอน นี่ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ